멈춘 시간 속 잠든 너를 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸. 길고 긴 여행을 끝내 이젠 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.
เจ้ายอดตะบองเพชรเทอร์โบเรนโบว์มืดๆเลยนะ เอาเต็มที่เลยนะ เจ้าตะวันจันทราสวยมาก สีเหลืองอยู่ตรงกลาง สีแดงอยู่กับ
นี้ขอเก็บเจ้าตะวันจันทราที่ฝั่งตะวันออกของบ้านนะ แล้วจะอยู่ตรงจมูกพอดีเลยเหรอ ไปแข่งกับแม่เอ๋แล้วกันนะ แม่เอ๋เขาเก็บเป็นภาพของเราเก็บเป็นวิดีโอนะจ๊ะ โอเคนะ ตะวันจันทรา สุริยันจันทราอยู่ไหนเอ่ย มาเลย มาเลย นี่ มาให้เป็นดวงสวยๆเลย แม่ชีมนชอบสีแดงนะ ชอบมาสีเขียว สีเขียวนี่แปลว่าเขียวส่องทรัพย์ เขียวเหนี่ยวทรัพย์ เขียวเหนี่ยวทรัพย์กับเขียวส่องจันทร์ แล้วก็สุริยันจันทรา ตะวันจันทรามาเลย มาทำหน้าที่ ณ บัดนี้ ติ๊ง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  มาส่องโลก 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 โอ้ ลมพัดเย็นสบายเลยเนี่ย ว้าว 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 ให้รู้ว่าเจ้ามา ข้ารู้แล้วว่าเจ้ามา โอเคนะ
เช้านี้ตื่นมาเราก็สดใสเหมือนเดิม คือลุ้นกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองว่ามันก็มีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง ที่มันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น แล้วเราก็อยากจะพิสูจน์อะไรหลายอย่างให้เห็นด้วยตาหยาบจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่คนอื่นเขาเห็นกัน เขาเห็นกันในละเอียด แต่เราอะยังกำลังจะเห็นเหมือนเขา แต่สิ่งที่เราเห็นคือเห็นด้วยตาหยาบ เขาก็เลยมองว่าสิ่งที่เราเห็นน่ะ มันยังไม่ใช่ อย่าเที่ยวพูดไป มันจะเป็นเหมือนว่าเราเพ้อเจ้อ เราพูดในสิ่งที่มันไม่มีไม่เป็น เป็นจริงไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดกับตัวเอง <laughs> เราไปพูดกับคนอื่นไม่ได้ เราพูดกับตัวเองคนเดียว โอเคนะคะ